เรื่องบางเรื่องอะมนุษย์เราเกิดมามันไม่จำเป็นต้องมีเหตุผลทุกอย่างการตัดสินใจซื้ออะไรก็ตามนะคือเราใช้ชีวิตในการหาเงินแบบมีเหตุผลมาตลอดชีวิตคุณอยากจะขายของแล้วรวยวันนี้นะคุณต้องดึงให้ลูกค้าใช้อารมณ์อยู่เหนือเหตุผลให้ได้ กลุ่มลูกค้าที่น่าสนใจที่สุดเนี่ยมีอยู่สี่กลุ่มขายอาชีพ ของมันต้องมีของเล่นคนรวยและสินค้าความเชื่อนี่นี่คือสี่กลุ่มที่ผมว่าปีนี้รวยที่สุดแล้วนะ นี่นะสี่กลุ่มนี้นะดูไว้นะรวยที่สุดแล้วนะ คือคุณฟังผมง่ายๆเลยนะอันนี้ผมสรุปให้ฟังง่ายๆนะ อะไรก็ตามที่คุณขายไปแล้วคนซื้อไปใช้อะ คุณจะขายยากมาก เหตุผลเพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เขาไม่มีเงินเขาจะไม่ซื้อถูกป่ะอ่าถ้าครูกดหนึ่งหนึ่งหนึ่งเมื่อไหร่ก็ตามที่ลูกค้ารู้สึกว่าเศรษฐกิจเริ่มไม่ดีเขาหาเงินไม่ได้เขาต้องประหยัดเขาจะไม่ซื้อของที่ซื้อไปใช้อย่างเช่น เขาเริ่มไม่มีตังค์อ่ะเขาจะเริ่มกินเอ่อชาบูทั่วไปแทน เอ็ม เค ถ้าเขาเริ่มจะไม่มีตังค์อีกอ่ะเขาก็จะแบบเฮ้ยไม่เอาละวันนี้ชาบูก็งดคือกินน้อยลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ถ้าเกิดเป็นสี่กลุ่มเนี้ยอ่าเป็นสี่กลุ่มเนี้ยเขายังจำเป็นต้องจ่ายเงินต่อไปเรื่อยๆแม้ว่าเขาจะมีเงินน้อยลงแล้วนะกลุ่มแรกคือขายอาชีพ ถ้าเกิดเราขายของให้คนซื้อไปประกอบอาชีพ คำถาม เขาเลือกได้ไหมอย่างเช่นอุ้ยไม่เอาอ่ะไม่ซื้อไม่ได้ เพราะเขายังคงต้องประกอบอาชีพเขาซื้อเราเสร็จปุ๊บซื้อไปขายต่อหรือซื้อไปเสร็จปุ๊บไปประกอบอาชีพสมมุติเราขายวัตถุดิบเปิดร้านวัตถุดิบสำหรับร้านอาหารเขาซื้อวัตถุดิบไปปุ๊บเขาไปประกอบอาหารขายในร้านอาหารคำถามเขาเลิกซื้อได้ไหม ไม่ได้ เห็นป่ะอย่างเงี้ยจำเป็นฉะนั้นคุณไปสำรวจก่อนว่าคุณยังขายคุณยังขายของที่เป็นขายอาชีพใช่ไหมถ้าใช่ สุดยอดสองของมันต้องมีของมันต้องมีหมายความว่าอะไรตราบใดที่มนุษย์เป็นสัตว์สังคม เรายังจำเป็นต้องเจอเพื่อนเจอเพื่อนร่วมงานเจอลูกค้าเจอเจ้านายเจอซัพพลายเออร์เจอ partner คือของพวกของบางอย่างอย่างกระเป๋าแบรนด์เนมเอ่อรถยนต์หรือว่านาฬิกาหรือว่าชุดอะไรพวกเนี้ยนะมันยังจำเป็นกับชีวิตเรา มันยังทำให้คนน่ะรู้จักกันแล้วเชื่อถือกันได้ง่ายที่สุดคุณเข้าใจปะ ฉะนั้นเราจะไปบอกว่าเฮ้ยของพวกนี้ไม่จำเป็นเลย ไม่ได้ ของพวกนี้ทรงพลังของพวกนี้มีความจำเป็นดังนั้นเนี่ยไอ้แก๊งของมันต้องมีเนี่ย ถึงจะรู้ว่ามันเป็นของฟุ่มเฟือยนะแต่คนยุคใหม่อ่ะมันไม่ได้คิดแบบนั้นละรู้ป่ะ คนสมัยก่อนเนี่ยเขาอาจจะคิดถึงว่าแบบอดเปรี้ยวไว้กินหวาน เฮ้ยรถอย่าไปซื้อ ราคามันตกลงทุกวันทุกวัน แต่คนรุ่นใหม่อาจจะคิดอย่างนี้ก็ได้นะ เฮ้ยเราซื้อรถไปทำงาน เราซื้อรถไปเจอลูกค้า รถมันคือเครื่องมือทำมาหากิน มันจะประหยัดได้ไง อะไรอย่างเงี้ย เห็นป่ะ มันอาจจะกลายเป็นของมันต้องมีสำหรับเขาก็ได้ถูกป่ะ ของเล่นคนรวย อ่ะ อย่างที่ผมชอบพูดอ่ะ คนรวยเขาหาเงินมาทั้งชีวิตอ่ะ หาเงินมาทำไม หาเงินมาทั้งชีวิตอย่างมีเหตุผล เพื่อบั้นปลายมาใช้เงินอย่างไม่มีเหตุผลยังไงเล่า <laughs> เข้าใจไหม หาเงินทั้งชีวิตอย่างมีเหตุผล เพื่อมาใช้เงินอย่างไม่มีเหตุผลในบั้นปลาย มันมีอย่างนี้ด้วยเหรออาจารย์ มีสิ นี่ไง นี่ไง นี่คือคุณต้องทำความเข้าใจนะ คุณชอบพูดคำว่า ที่เราชอบพูดกันว่า เฮ้ย ของตัวเนี้ย มีเงินอย่างเดียวซื้อไม่ได้ มันต้องแบบโง่ด้วยอะไรอย่างเงี้ย จริงๆมันไม่จริงนะ จริงๆบางโมเมนต์เนี่ย คือทุกคนที่เป็นคนรวยอ่ะ บางทีเขารู้ว่าเขาจะเก็บของอ่ะ ที่ราคาแพง คือ คือเขาอย่างเขา เขาเก็บอย่างนี้ อธิบายให้ฟัง ของราคาแพงสำหรับเขาอ่ะ มันไม่ใช่ประเด็น ประเด็นคือมัน limited หรือเปล่า ประเด็นคือมันเกิดมาเพื่อเขาหรือเปล่า ประเด็นคือมันมีอะไรที่พิเศษสุดๆ แล้วเกิดมาเพื่อเขาหรือเปล่า ถ้าเขารู้สึกสามอย่างนี้มันเกิดขึ้นพร้อมกันน่ะ เขาจะซื้อทันที เขาเรียกของเล่นคนรวย และสุดท้ายความเชื่อ ถูกป่ะ ความเชื่ออย่างเช่นนะ อ่า ความเชื่ออย่างเช่น คุณปอครับ ผมเชื่อมากเลยนะว่าปีเนี้ยคุณปอทำมาดีแน่นอนเลย คุณปอฟังไปปุ๊บเนี่ย คุณปอแบบ เฮ้ย อาจารย์เรียกชื่อผมว่ะ ใช่ป่ะ เออ อาจารย์เรียกชื่อผม เอ้ย ตูทำได้แน่นอนเลย เราเรียกว่าความเชื่อ เข้าใจใช่ไหม อะไรก็ตามที่เราซื้อมา ที่เราบูชามา แล้วเรารู้สึกว่ามันเพิ่มพลังเราแบบสี่คูณร้อยอ่ะ มันทำให้เช้านี้ตื่นมาแล้วสดใสเหลือเกินอ่ะ เข้าใจใช่ป่ะ นั่นแหละอาจจะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเราตอนนี้ก็ได้ ฉะนั้นผมถึงบอกไงว่ามัน มัน มันเป็นเรื่องบางเรื่องอะ มนุษย์เราเกิดมา มันไม่จำเป็นต้องมีเหตุผลทุกอย่าง การตัดสินใจซื้ออะไรก็ตามนะ คือเราใช้ชีวิตในการหาเงินแบบมีเหตุผลมาตลอดชีวิต ถูกป่ะ มันไม่จำเป็นต้องมีเหตุผลทุกอย่างก็ได้ อะ อย่างเช่น สงกรานต์นี้อยากไปญี่ปุ่น ถูกไหม ถ้าเกิดสงกรานต์นี้คุณไปญี่ปุ่น คุณจะเสียเงินไป ห้าแสน ถูกไหม แล้วคุณก็จะแทนที่คุณจะวิ่งออกไปหาลูกค้าได้ คุณต้องเอาเวลาไปเที่ยวญี่ปุ่นแทน คำถาม ถ้าคุณได้ไปเที่ยวญี่ปุ่น คุณก็จะได้พาลูกไปเที่ยวญี่ปุ่น ลูกคุณก็จะ happy ภรรยาคุณก็จะ happy แต่ลูกค้าคุณไม่ happy เพราะคุณ cancel นัดลูกค้า แต่ถ้าคุณไม่ไปเที่ยวญี่ปุ่น คุณไปหาลูกค้า คุณจะได้เงิน แต่คุณจะเสียทุกอย่าง เพราะสุดท้ายคุณจะมีแต่เงิน แต่คุณจะไม่เหลืออะไรเลย เพราะครอบครัวก็จะบอกว่าเอาอีกแล้ว สัญญาไม่เป็นสัญญา เขาจะเข้าใจความหมายผมไหม ฉะนั้นมนุษย์เราเนี่ย มันเลยต้องมีความเชื่อ มันเลยต้องมีความเชื่อว่าเฮ้ยไม่เป็นไรนะไปเที่ยวก่อนไปเติมพลังเดี๋ยวกลับมาก็มีแรงกลับมาก็ลุยแน่นๆลุยเต็มๆ เข้าใจนะเออเข้าใจนะนี่เห็นไหมเห็นไหม คือบางครั้งอ่ะ กลุ่มพวกนี้ มันเป็นกลุ่มที่สะท้อนตัวตน ถูกป่ะบ้านหรูต้นไม้หรูปลาคาร์ฟหรูคือมันเป็นกลุ่มที่สะท้อนตัวตน มนุษย์อ่ะเป็นสิ่งที่เป็นสิ่งมีชีวิตที่บางทีมีอารมณ์อยู่เหนือเหตุผลมหาศาลดังนั้นเนี่ยถ้าคุณอยากจะรวยวันนี้นะคุณอยากจะขายของแล้วรวยวันนี้นะคุณต้องดึงให้ลูกค้าใช้อารมณ์อยู่เหนือเหตุผลให้ได้ ถ้าคุณทำได้นะโอ้โหผมบอกเลยอย่างไรก็รวย อาจารย์คะไม่มีพื้นฐานไม่มีสินค้าเรียนคอร์สที่ Thebiz ได้ไหมครับคืออย่างนี้ครับอธิบายง่ายๆนะหลายคนชอบถามคำถามนี้คือเราเนี่ยโฟกัสเรื่องการสอนมือใหม่อยู่แล้วตัวผมเองเนี่ยผมชอบสอนมือใหม่เป็นที่สุดเราจะเริ่มตั้งแต่หาสินค้านะฮะเขียนคอนเทนต์ยิงโฆษณาสอนออกแบบแบนเนอร์เรียกได้ว่าครบถ้วนหลักสูตรแถมยังมีการ test market ซึ่งเป็นการทดสอบตลาดที่จำเป็นที่สุดในการเรียนอีคอมเมิร์ซดังนั้นเนี่ยคำว่ามือใหม่เนี่ยจริงๆแล้วไม่มีหรอกแต่แค่คุณไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นอย่างไรจึงถูกต้องดังนั้นเนี่ยถ้าคุณรู้วิธีการหาสินค้าที่ถูกต้องรู้วิธีการใช้ Keyword Planner รวมถึงยิงโฆษณาเป็นครบถ้วนเนี่ยแล้วมาเปิดคอมลุยกันต่อหน้าเลยสามวันมีพี่เลี้ยงประกบผมเชื่อว่าคุณต้องทำได้อย่างแน่นอนครับถ้าพร้อมก็ทัก ไลน์ แอท Thebiz แล้วลองสอบถามได้นะครับขอบคุณครับ